สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน ทุกคนครับ ทุกคนรู้ไหม ว่าอารมณ์และก็ความรู้สึก สองตัวนี้ มีความแตกต่างกันอย่างไร อารมณ์ เป็นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นกระทันหัน เป็นหนึ่งในกลไก อัตโนมัติ ของสมอง ที่จะเกิดขึ้น เมื่อมีภัยคุกคาม เป็นปฏิกิริยา เป็นปฏิกิริยาสู้หรือหนี และความรู้สึก เป็นสิ่งที่ สมดุล เป็นมันมีความเสถียร มีความคงที่คงสภาพ ไม่เหมือนกับอารมณ์ที่จะเกิดขึ้น กระทันหัน ยกตัวอย่าง สมมติว่า ผม เป็นคนที่ รู้สึกไม่ดีกับตัวเอง รู้สึกไม่ชอบตัวเอง เมื่อไหร่ที่ผม คิดถึงตัวของผมเอง มันก็จะไป เชื่อมโยงกับความรู้สึกไม่ดีต่างๆเหล่านั้น แต่เมื่อไหร่ที่ผม ไม่คิด ไม่นึกถึงตัวเอง การเชื่อมโยงกับความรู้สึก ที่ไม่ดีเหล่านั้น ก็จะไม่มี และต่อไป ถ้าเกิดว่า มีคน มาโจมตีผม มาต่อว่า มา ต่อว่าที่ตัวตนว่าผมเป็นคนไม่ดี มันก็จะเกิด ปฏิกิริยา ทางอารมณ์ ถ้าไม่ออกมาในรูปแบบของความโกรธ ก็จะเป็นความเศร้า คุณผู้ฟัง คงจะนึกออก ใช่ไหมเวลาที่ตัวเองโกรธ ตัวเองเศร้า มันจะเกิดขึ้น กระทันหัน มันจะไม่เหมือนกับความรู้สึก ที่มัน จะ คงรูปคงสภาพ คงความรู้สึกนั้นไว้ตลอดเวลา ไม่ว่าเราจะนึกถึง สิ่งสิ่งนั้นเมื่อไหร่ ความรู้สึก ชนิดนั้น ก็ยังคงอยู่ สำคัญมากเลยนะครับ ที่พวกเราควรจะ เข้าใจกระบวนการทำงานของอารมณ์และก็ความรู้สึก กัน ซะหน่อย เพราะว่า จริงๆแล้วมนุษย์เรา ทำตาม เหตุและผล น้อยกว่า ทำตามอารมณ์ความรู้สึก ซะอีก สังเกตได้ว่า มีผู้หญิง ผู้ชาย จำนวนมาก ที่มักจะทำ อะไรตาม อารมณ์ แทนที่จะ กระทำตามเหตุและผลอย่างที่ควรจะเป็น ขอยกตัวอย่างเลยละกัน พอจะเห็นภาพได้มากกว่า นั่นก็คือ คน คนที่ชอบ ซื้อของ เอ่อ ซื้อเสื้อผ้า ซื้อ เครื่องประดับเครื่องแต่งตัว ที่มันเยอะ เกินความจำเป็น ผมว่า คุณผู้ฟังหลายคนคงจะเคยเห็น คนที่ ใช้ของ ครั้งสองครั้งแล้วก็ทิ้ง แล้วก็ซื้อใหม่ จนเต็ม ตู้เสื้อผ้า สำหรับผมแล้ว ผม ไม่ตัดสินว่าถูกหรือผิด แต่ถ้าเราคิดอย่างเป็นเหตุเป็นผล คุณผู้ฟังว่า มันเป็นแบบไหน ส่วนตัวผม ผมเข้าใจ ว่า อารมณ์ความรู้สึกมันทำงานอย่างไร ผมเลยไม่ ผมขอไม่ ตัดสิน ว่าการกระทำนั้นมันควรหรือไม่ควร เพราะว่าผมเข้าใจนะครับ สำหรับ คลิปวิดีโอนี้ก็เท่านี้ ละกัน ส่วนวิดีโอหน้าผมจะมาพูดถึงความสำคัญของการ ทำความเข้าใจอารมณ์ความรู้สึก ให้มากกว่านี้ เพราะผมเชื่อว่าการเข้าใจ อารมณ์และความรู้สึกนี้สามารถช่วย ให้คุณผู้ฟัง และทุกๆคน หลุดจากความทุกข์และมีความสุข ได้มากขึ้น สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ